เอาไหมอุ้ยแมคโครโอ้ย
พี่หนูฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยฮัลโหลฮัลโหล
แม่จับ
ฮัลโหลเร็ว
อ่ะเดี๋ยวแม่จับมาแม่จับมา
ๆแม่จับมา
โอ้เดี๋ยวไปจับเอง
แม่จับมา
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 ครับครับได้ไงนั่นไงลูกขอบคุณครับก่อน thank you ก่อน
Thank you ก่อน thank you ก่อน
you ก่อนโอ้ครับ
Thank you ก่อนเร็ว
แม่จับมาจนพอเอาก็ย่อมมันจับเอา
ๆเร็วเร็ว
เจ้าของเอาไปจับเอานะ
ไม่เอา
โอ้ยสวยมาก
อู้ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ไม่เอาใช่ไหมนับหนึ่งนับสอง
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
เอาเร็ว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 
เอาไหม
เร็ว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 
เอาไหม
เร็ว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 
เอาไหม
โอ้ยหยันโอ้ย
ไหนไหนดูเรามาดูซิไหนจับได้ไหมอ่ะนี่ไงเย้
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับเร็วๆ ขอบคุณครับก่อน Thank you ก่อน Thank you ก่อน Thank you ก่อน
ครับก่อน
Thank you ก่อน Thank you ก่อน โอ้ย Thank you ก่อน
ครับก่อนจะไปย่างเดียว
เอา
ไปไหน